ครูผิดพลาดจริงๆฉะนั้น
ครูคะธุระอะไรสำคัญกว่าพวกหนู
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
พวกหนูต้องสำคัญกว่า
นั่นน่ะสิ โอเค
เป็นหนู
ขอให้พอได้เต็มที่นะจ๊ะที่รัก
เป็นหนู
โอเคครับ
เดี๋ยวเจอก็ยัง ดังด้วย
ไม่แน่
นี่เราเข้าหัวเราด้วย
โอ้เต็มที่นะ
มันก็กินแหละ สวมร่างไอ้เก๋แบบว่า
ดี
คุณเล่นจ้า ตัวละนะ ทำไมเจไม่มา
เออมันเปรี้ยวอ่ะ
เยอะ
เออลองกันมาร้องให้ฟังหน่อยนะ
จะบอก
สู้
ปวดซี่นะ
ไม่รู้ทำไมอ่ะแต่พี่รู้สึกว่าเหมือนเป็นไม่รู้นะไม่ได้คิดนะจากความรู้สึกเหมือนเป็นแบบไม่มีความสุขกับการอยู่ที่นี่ เป็นต้องหาสักอย่างว่ะในบ้านหลังเนี้ย ที่มันทำให้เรามีความสุขเพื่อน สิ่งที่เราต้องทำ โชว์ครู
เดี๋ยวให้เสียครูนะ ครูดุ ลองดูแล้วแกข้ามมันนี้ไปได้นะฝรั่งแกมีเกาะนี้เดียว
สู้สู้เต็มที่
เกาะเวลาที่เราต้องทำอะไร
ขอให้เสียงมาพรุ่งนี้เร็วๆอ่ะ
มากๆเกี่ยวกับเรื่องที่เรารู้สึกมันไม่ใช่อ่ะ เกาะนี้สำคัญ แล้วถ้าแกผ่านเกาะนี้ไปได้นะเชื่อครู คือแกเป็นคนมีพื้นฐานการแสดงที่ดีมากๆอยู่แล้วอ่ะ ที่ไม่ได้ชมนะพูดจริงๆแกเป็นคน มีความเหมาะสมที่จะไปอยู่ในการแสดงในโลกการแสดง คือถึงอยากจะแพ้ก็ตรงนี้ให้ออก แล้วลองดูลองแบบลองอยู่หน้าแล้วหาไอไลน์อย่างเดียวแล้วลองทำอะไรก็ได้ ลองทำก่อน นะลองทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบ อย่างเงี้ยลองทำอะไรที่มันทุเรศตัวเองสะดุ้งปุ๋ยตัวเองมากๆเลยรู้สึกแบบ เนี่ยลองดูทำคนเดียวก่อนก็ได้ทำในห้องน้ำก็ได้ทำคนเดียวแล้วลองไปทำให้มีนดู ถ้าแกทำได้นะ เดี๋ยวพูดแตก เข้าใจป่ะ แกติดอยู่แค่นี้เดียว โชคดี
คือตอนนี้เบนทำอะไรไม่ได้แล้ว หมายถึงว่า เบนเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วอะแล้วเป็นตอนนี้เบนไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วว่าเบนจะออกจากบ้านวันไหน คือพี่ไม่รู้ว่าเอาไม่รู้นะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะที่พี่เห็นเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว เบนมีความสุขกับการมาทำอะไรตรงนี้แค่ไหนนะอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่า ถ้ามันไม่มีอ่ะหาให้มันเจอเพราะว่าเบนตอนนี้เบนเลือกไม่ได้แล้วเพราะเบนเข้ามาแล้วตอนนี้มันแบบว่าเฮ้ย การได้ทำ พี่ไม่รู้ว่าเบนชอบร้องเพลงแค่ไหนแต่การได้เต้นการได้โชว์บนเวทีการได้ทำให้คนอื่นมีความสุขมันทำให้เบนมีความสุขหรือเปล่าเบนต้องดึงมันกลับมาให้ได้ว่ะ ไม่งั้นมันจะเป็น อีก1 เดือนกว่าๆของเบนที่มันไม่มีความสุขเลยแล้วมัน เสียเวลาชีวิตเราอ่ะ เอาไว้ให้ได้นะเว้ย โอเค
ดีที่ทำให้ได้บ้าง เพื่อที่จะได้เอาชนะมันให้ได้
อืม
พรุ่งนี้เต็มที่นะ สู้ๆเจอกัน เราจะแต่งตัวสวยๆ
เห็นว่า
ไม่ร้องไห้เบน ช่วยช่วยช่วยทุกอย่าง ช่วยทุกอย่างจริงๆสัญญา ไม่ฟังอยากจะฟัง
คิดว่าแกจะไปหลังหลบหลังคุณฆ่าตายแล้วจะรอดพ้นไปได้เหรอ
ดูแลตัวเองด้วยแก โอ๊ย ลวกลวก เดี๋ยวมันก็จบไป อันนี้มันเป็น มาดิ มาดิ
เฮ้ยอันไหนเขาแอคติ้ง ส่งจริงกันนะ ยังไม่พอ
ไปไม่ได้
เอาละเอาละให้มันมากนะ
มีวัน
อย่าให้มันมาก
เจ๊เอาอะไรดู ทำอะไรน้องเอานะ
คุณระดา
น้องทำอะไร
ไปแล้วนะโดนลงไปกันทำไม
ไม่ไปแล้วนะนิวบ๊ายบาย
ไหม
ทำไม ทำไมโอ้ ให้รู้สักบ้างใครเด็กใครผู้ใหญ่ให้มันรู้สักบ้าง
เขาสิไอ้อ้วน ให้มันรู้ไป
รู้ไงอ่ะความเคารพแบบมีบ้างไหม
แต่
ความเคารพแบบมีใส่ไหม
เรา เราเกิดขายกัน
เดี๋ยวไม่มี
แกแล้วเรา
โอ้ยหนีหนีหนู
ก็รักโมโมไม่ต้องเคารพก็ไม่ได้ ก็รู้ตัวอยู่คนบ้าอยู่ใจ เฮ้ยฟัง ซ้อมแผ่นดินของเรา standby
โอเค
มาแล้ว
ร้องให้แบบ standby พ่อ
อยากแกล้งนิ่งนิ่งยอมแกล้ง one two three พลัง